เข้าใหม่จ้ะ รถหล่อๆ ออปชั่นเยอะๆ จัดเต็มนะคะ คันนี้เป็น Pajero Elite Edition 2.4 4 Wheel นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2022 ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย จะบอกว่าคันนี้ได้ไปคุ้มมากๆ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ออกรถกับพลอยค่ะ จบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุดหล่อคันนี้นะคะ มีออปชั่นอะไรนะคะ น่าสนใจบ้างเพื่อนๆ รถเป็นสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้าดำนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Limited นะคะ ตัว Elite Edition เลยค่ะ กระจังหน้าเท่ๆนะคะ ได้สเปรย์ฉีดตาไฟ ไฟหน้า projector daylight ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ นี่ให้ดูกันนะคะ สวยมาก มีเซ็นเซอร์กล้อง 360 องศานะคะ นี่ค่ะได้ล้อนะคะ ที่เป็นล้อ Elite เลยจะเป็นล้อดำแบบนี้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆมิชลินขอบ 18 ค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยนะ ให้ดูกันนะคะนี่ กล้อง 310 องศาอยู่ตรงนี้ค่ะ กันสาดมีมาให้ครบนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ มาดูกันที่มุมนี้นะ นี่นะคะให้ดูกันว่ารถครอบครัว 7 ที่นั่งสวยๆนะคะ Pajero Sport Elite Edition 4 Wheel All Wheel Control นะคะ ได้กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีลายเส้นแบบสวยๆนะ ลายเส้นไฟ LED ทุกคนทำให้รถเราดูแบบ Luxury นะคะ สุดๆเลย แตะปุ่มยางประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า นี่เลยจ้า สวยไหมคะ นี่จ้ะเปิดขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ เบาะนะคะสามารถพับราบได้เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้เลยนะคะสำหรับโซนที่เป็นโซนห้องสัมภาระตรงนี้นะคะ พับลงไปได้นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองยางนะคะ แบบนี้ให้นะคะ ทั่วทั้งคันเลย ไฟท้ายเก๋ง กลางเก๋ง มีจอตรงกลางให้อีกนะคะ ช่องแอร์ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะทำให้เย็นฉ่ำไปทั้งคันแน่นอนค่ะ รถนะคะที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะน็อตต้องเดิมๆตะเข็บเดิมแบบนี้นะคะ นี่บอกกันไว้นะคะเผื่อใครไม่ทราบว่าที่ร้านพลอยค่ะ คัดเฉพาะรถที่สวยพรีเมียมนะคะ รับประกันที่คุณไม่ต้องการ เราก็ไม่ต้องการเช่นเดียวกันนะคะ รถต้องสวยพรีเมียมนะคะ ส่งไปใช้ไม่ได้ส่งไปซ่อมทุกคนค่ะ และคันนี้ค่ะเป็น Pajero Elite ปี 22 นานๆมาทีนะคะ อยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารค่ะ ผู้โดยสารคะเชิญขึ้นรถได้เลยค่ะซูมเอาให้ดูนะ นี่นะคะเบาะตัว Elite นะคะ จะเป็นเบาะสีน้ำตาล แบบนี้มาให้นะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ เต้ารับอยู่ตรงนี้ นี่คือจอตรงกลางนะคะ จอใหญ่มาก ให้ดูกัน นี่จ้ะนะคะ เป็นจอขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆสามารถดูหนังฟังเพลงกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ โซนของผู้โดยสารนะคะเพื่อนๆคะ สวยมาก คันนี้นะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งของคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งของคนขับนะคะ นี่ได้ชุดเบาะหนัง สวยๆ ชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีแอร์แบ็กด้านข้างให้ด้วยนะคะ ปรับกันได้สบายๆเลยค่ะ ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction ด้วยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ พวงมาลัย multifunction Cruise Control Paddle Shift นะคะ รับสายวางสาย speaker ได้หมดเลย ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้า รถปี 2022 แท้ๆค่ะ ไมล์วิ่งไปประมาณ 90,000 โลค่ะ นี่พวงมาลัยสวยๆเลยค่ะ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอขนาดใหญ่มากจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator ค่ะ ได้กล้อง 310 องศามาให้ด้วยนะจ๊ะ แอร์นะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาเลยค่ะ มี Wireless Charge ค่ะ นี่นะ HDMI USB ให้ครบเลยค่ะ และนี่คือรถขับ 4 ค่ะ โหมดการขับ 4 อยู่ตรงนี้นะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะ warm light มาให้ด้วยค่ะ คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่1.7 ล้าน วันนี้เพื่อนๆเอาไปเลยค่ะที่ 1,099,000 บาทจัดมาให้ใช้เงินออกรถนะคะ 999 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆอยากให้ไปส่งที่จังหวัดอะไรนะคะ หรืออยากเป็นเจ้าของคันนี้แล้วนะคะ อยากปรึกษาเคสนะคะ ก็ได้เลยค่ะพอดูแลให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ยังมีบริการหลังการขายดูแลกันแบบยาวๆเลยนะ Elite นานๆทีมานะคะ ใครที่ตามหาอยู่ก็เป็นเจ้าของได้ง่ายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ